สีสันตอนนี้เห็นว่ามีดำดงเข้ามาแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ชอบตลกดี ตลกมากๆเลยดูแล้วขำ
เห็นใน TikTok กระแสใน TikTok เยอะแล้วแบบเราก็เลยตามดูไลฟ์สดดูอะไร
ตั้งใจมาเลยไหมว่าวันนี้เนี่ยเห็นว่ามันมีศรรามน้ำเพชรมาเล่นแล้วดำดงจะมาด้วย
ตั้งใจมาจองที่ตั้งแต่บ่าย 2 โมงลูกสาวมา
ไม่ต้องสวัสดีหนูอะ เจอมา14 คืนแล้วไม่ต้องสวัสดีกัน
ตัวละครสุดท้ายที่ปรากฏในเรื่องสาบซ่อนรักกลายเป็นที่จับตามองมากที่สุดเพราะคนดูหน้าเวทีรอชมมุกตลกจากดำดงที่เป็นกระแสในแพลตฟอร์มโซเชียลด้วยความถูกใจสีสันเสื้อผ้าฉูดฉาดสดใสใบหน้าแต้มสีแปลกใหม่พลางจนแทบดูไม่ออกว่านี่คือนุ่นเนตรชนกนางเอกที่อยู่กับคณะศรราม น้ำเพชรมา8 ปีจนสามารถใช้ประสบการณ์หน้าเวทีสร้างคาแรคเตอร์ดำดงให้ดูน่ารักแปลกใหม่กลายเป็นไวรัลจากมุกตลกล้อเลียนเจ้าภาพและมุกใหม่ไม่ซ้ำใคร ยิ่งเมื่อจับคู่กับคุณศรรามตัวละครตลกล้อเลียนแสดงโดยน้องเบลอเนกลาภหรือเบลบ้าจากที่บทตลกเป็นเพียงสีสันก็กลายเป็นบทเด่นขึ้นมาซึ่งต้องอาศัยทักษะแสดงที่หลังม่านลิเกรู้ว่ายากไม่แพ้บทอื่นๆ
เอานี่ คู่แฟนมึงนี่เบล มาแล้ว
นุ่นนี่เดี๋ยว
ว่าแล้วมาตรงกู
ดำดงไม่ได้แต่งแบบนี้มาตั้งแต่แรกก็คือ หนูเพิ่งจะมาแต่งไอเนี่ยไอแบบ เขียนอะไรพวกนี้คือเมื่อปีที่แล้วค่ะน่าจะปีที่แล้วที่แบบว่าแต่งอะไรประมาณนี้แล้วก็หนูก็เลยคิดว่าตัวเนี้ยมันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ตรงที่ว่ามีจุกฟูสองจุกอะไรเงี้ยค่ะเป็นโจงกระเบนผ้าอย่างเงี้ยค่ะเป็นสบายผ้าเป็นโจงกระเบนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
คิ้วก็ต้องโกง
ใช่ค่ะเหมือนมันเป็นแบบ signature ของตัวดำดงไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่
ครั้งแรกนะคะที่แบบว่าแบบ เยอะมากที่แบบอย่างเช่นในไลฟ์เนี่ยคนดูแบบ 3-4 หมื่นคนเลยอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็แบบท่านผู้ชมมาเต็มวัดแบบที่นั่งนี่คือแบบแน่น จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นนางเอกที่ถูกชุบตัวมานะคะถือว่าตัวนี้เป็นตัวเอกตัวหนึ่งในท้องเรื่องนี้และตอนนี้ก็คือแบบเหมือนเป็นกระแส ก็ดีใจค่ะที่แบบว่าทำให้แบบอย่างเด็กๆเยาวชนหรือว่าวัยรุ่นที่แบบว่าไม่เคยดูลิเกเลยหันกลับมาแบบอยากดูดำดง
นะครับปะทะแม่แก้วหน้าม้านะครับ
สารภาพตามตรงเลยค่ะว่าวันนี้ไม่กล้าไปเบียดกับคนดูหน้าเวทีจริงๆเพราะว่ามากันเยอะมากๆเลยแล้วคนที่น่าจะดีใจก็คือคณะศรรามน้ำเพชรแล้วก็เจ้าอาวาสค่ะเพราะว่าการที่มีลิเกดีลิเกดังมานะคะเรียกได้ว่าเรียกคนดูมาเที่ยวงานวัดเยอะขึ้นด้วยนะคะอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะเป็นว่าคนดูเนี่ยเขาติดดำดงกันมากเลยนะคะตัวละครตัวนี้ค่ะเรียกว่าเขย่าวงการลิเกเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะจนดิฉันเริ่มสงสัยแล้วว่าจริงๆเนี่ยดำดงคะจริงๆคุณจะขายแต่ขำไม่ขายสวยแล้วเหรอคะ
อ้าวแล้วหนูไม่สวยตรงไหนอะ อันนี้
สวยทุกตรงแล้วใช่ไหม
สวยทุกโตะค่ะ
สวยทุกตรง
ใช่
รับรางวัลรับรางวัล
แม่ บอกว่าให้ใช่แม่บอกให้อม
คอนเทนต์ออนไลน์ของคณะลิเกศรรามน้ำเพชรโดดเด่นขึ้นอีกมากหลังพ้นโควิด -19 เป็นต้นมาเพราะวิกฤตครั้งนั้นพลิกกลับเป็นโอกาสมาสู่การไลฟ์ของนักแสดงทั้งเรื่องแสดงหน้าเวทีลิเกและเบื้องหลังนักแสดงที่แฟนคลับรอไลฟ์ ยิ่งเมื่อเกิดปรากฏการณ์ดำดงฟีเวอร์ที่มีคนดูโซเชียลเป็นแรงหนุนเพิ่มจำนวนคนดูหน้าเวทีจนแน่นลานแสดงเป็นภาพที่ลิเกทุกคณะฝันอยากเห็นเพราะหมายถึงกำลังใจงานจ้างคิวจองที่ตามมากับชื่อเสียงและโอกาสกับบทบาทใหม่ที่จะเข้ามา
ลิเกอ่ะ อย่างดีเลยคือต้องเป็นได้ทุกตัว ค่ะแต่จะออกมาดีหรือว่าไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งแต่เราต้องทำทุกตัวทุกอย่างที่ได้รับหน้าที่มาอย่างเต็มที่ค่ะใช่ตัวดำดงก็เช่นเดียวกันใช่ค่ะ
ในความเป็น viral บางที คำพูดหรือรูปมันอาจจะเป็น meme ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบว่าเป็น trend นะครับใช่ที่คนที่แบบเอาไปเล่นใน TikTok คนก็แบบว่า พอเสียงเนี้ยแผ่นเสียงเนี้ยคนเล่นเยอะขึ้นเยอะขึ้นคนก็จะแบบหันมาสนใจมากขึ้นก็เลยทำให้ดำดงอะเป็นที่รู้จักและอีกอย่างหนึ่ง ใครที่ดูดำดงน่ะดำดงเป็นเหมือนแบบความสุขเป็นรอยยิ้มเป็นเสียงเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่แปลกที่คนในยุคปัจจุบันจะชอบดูดำดงครับ
ต้นปีเป็นช่วงที่งานจ้างแสดงของศิลปินคึกคักคิวโชว์มักอยู่กับเทศกาลงานวัดงานแก้สินบนโดยคณะลิเกศรรามน้ำเพชรมีตัวแสดงที่แฟนลิเกผูกพันเช่นน้องปอยลูกท่าเรือนางเอกคู่ขวัญกับศรรามรวมถึงดาวตลกอโนไทยอเนกลาภและคู่จริงน้องบิ๊กอเนกลาภกับน้ำเพชรอเนกลาภจากความโดดเด่นและอยู่คู่กับวงการมานานตั้งแต่สมัยเป็นลิเกเด็กหรือเมื่อ 20 ปีที่แล้ว จนปัจจุบันสมาชิกคณะเติบโตส่งทายาทขึ้นสู่เวที สลับเล่นฉากต่างๆ ได้สีสันเพิ่มจากลิเกตัวน้อย ออกทำการแสดงตามความสามารถ โดยมีครูลิเกช่วยผลักดัน และให้เวทีเป็นสนามจริงกับนักแสดง เพื่อพัฒนาการรำร้องและจังหวะแสดงที่เป็นชั้นเชิงของลิเก น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน
ลิเกเลิกแล้วนี่